สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้จะมารีวิวอ้อยสายพันธุ์คั้นน้ำ อันนี้จะเป็นอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ซึ่งปลูกได้ประมาณ สิบ เดือนแล้วค่ะ ต้นก็จะสูงประมาณนี้ ประมาณ สาม เมตรค่ะ นี่ สิบ เดือนค่ะ อ้อย สิบ เดือน ลำเขาก็จะใหญ่ ถ้าเราดูแลดีๆก็จะลำใหญ่ อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ก็ ช่วงตรงเนี้ย ข้อเนี้ยเขาจะยาวเนี่ยค่ะ จะยาว ลำจะสวย ลำจะตรงนะคะ ถ้าเขายังอ่อนต้นเขาก็จะเป็นสีออกม่วงๆเขียวๆเทาๆ ถ้าเขาอ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อสังเกตของอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ก็คือ ตรงข้อตาเขาจะไม่มีร่อง เห็นไหมคะ อันนี้คือไม่มีร่องเขาจะตรงไปเลย เขาจะตันๆ เนี่ย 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 คือ คือ คือข้อสังเกต ถ้าเขาแก่ตัวมาเขาก็จะเริ่มสีเหลือง สีเหลืองค่ะ เนี่ยคือสีเหลือง อันนี้ในสวนนี่จะเป็นเอ่ออินทรีย์ทั้งหมด จะไม่ใส่เคมีเลย ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ อันนี้คือเขาจะล้มเพราะว่าเขาสูงแล้วลมมันพัด เราไม่ได้เอ่อผูกเชือก เราไม่ได้มัดเชือกก็จะล้ม เนี่ยค่ะ ลำเขาจะยาวนะคะ ถ้าดูแลดีๆก็จะใหญ่ยาว อันนี้หน้าแล้งจะไม่ค่อยได้ให้น้ำเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่ดูแลดีๆ ให้น้ำอะไรเขาสม่ำเสมอ เขาก็จะแตกกอใหญ่เนี่ยค่ะ เนี่ยอ้อยเขาจะลำสวย จะลอกกาบ ทุกๆห้าวันก็จะเข้ามาลอกกาบ เนี่ยค่ะ รสชาติของอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ก็จะมีรสชาติที่หวานหอม ลำยาว ช่วง ช่วง เอ่อ ช่วงข้อต่อเขานี่จะยาวเนี่ย เป็นคืบๆอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นอย่างเงี้ย สวยงาม อันนี้คืออ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ค่ะ ที่ไร่นี่จะไม่ใส่ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ จะใช้น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักชีวภาพ วันนี้ก็จะเอาน้ำหมักมาใส่อีกนะคะ ถังน้ำหมัก ถังน้ำหมักชีวภาพก็จะเทใส่นะคะ ต่อมาจะพาไปดูอ้อย พันธุ์สิงคโปร์ อ้อยสิงคโปร์ อันนี้อ้อยอ้อยสุพรรณห้าศูนย์อันนี้ปลูกได้อันเนี้ย อันนี้คืออายุห้าเดือน อันเมื่อกี้นี้อายุสิบเดือนเนี่ยห้าเดือนก็จะสูงเหมือนกัน ถ้าเราดูแลดีเนี่ยก็เขาจะใหญ่อ้วน นะคะ เนี่ย ก็ใหญ่ก็อ้วน กอหนึ่งเขาก็จะแตกกอดูลูกเขา อันนี้ก็ อันไหนที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ตัดออก เดี๋ยวจะพาไปดู อ้อยสิงคโปร์ พันธุ์อ้อยสิงคโปร์ที่ปลูกไว้ในสวนเอ่อมีอายุห้าเดือนกับ สิบเดือนเหมือนกัน นะคะ อ้อยสุพรรณห้าศูนย์เวลาเขาแก่ตัวเขาก็จะเหลืองแต่ออกจะเหลืองเข้ม เหลืองเข้มสิงคโปร์จะเหลืองเข้ม เอ้ไม่ใช่สุพรรณห้าศูนย์จะเหลืองเข้มอันนี้จะมา แนะนำอ้อย สิงคโปร์ อ้อยโบราณอ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์อ้อยโบราณนะคะ อ้าวมามาสังเกตกัน ระหว่าง อ้อยสิงคโปร์กับอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ความแตกต่างคือตรงนี้ ตรงนี้ข้อข้อตาตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นร่อง เนี่ยเขาจะเป็นร่อง เป็นร่องเนี่ยค่ะจะเป็นร่อง เนี่ย จะเป็นร่อง นี่อันนี้คืออายุห้าเดือน กอนี้อายุห้าเดือน <coughs> เนี่ยค่ะเขาจะเป็นสีเหลืองเขาจะแตกต่างจากสุพรรณห้าศูนย์ สี สุพรรณห้าศูนย์จะเป็นสีเหลืองเข้ม สิงคโปร์จะเป็นสีเหลืองอ่อน ดู นี่คือสิงคโปร์ ค่ะ มาดูอายุ สิบเดือนสิงคโปร์ นี่อายุสิบเดือนค่ะ จะล้มอย่างเงี้ยแหละละเรนนาดเพราะว่าเขาสูง นะคะอายุสิบเดือนต้นเขาก็ลำก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยข้อเขาจะไม่พอเขาแก่ตัวมาเขาก็จะ ข้อเขาจะไม่ค่อยไอห่างเหมือน อ้อยสุพรรณบุรีเนี่ย แต่ว่าก็มีอยู่เนี่ยอันนี้ก็ห่างอยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ยความแตกต่างของเขาล่อง ตรงนี้ นี่คือความแตกต่าง สีก็ออกจะคล้ายๆกันเวลาแก่มาก็จะเป็นสีเหลืองๆแต่มีเหลืองเข้มกับเหลืองอ่อน แล้วแต่แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่แสงแดด นะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ การแตกกอก็อยู่ที่เราดูแล ถ้าเราดูแลดี การแตกกอเขาก็จะดี อยู่ที่การดูแลเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ เนี่ยเนี่ย อ้อยสิงคโปร์เขาจะลอกกาบง่ายมาก กาบเขาจะ ลอกง่ายจะลอกให้ดู ลอกง่าย นะคะ ลอกกาบง่ายมาก อืม ดึงดึงเขาก็หลุดออกมา นะคะ อันนี้คือห้าเดือนเนี่ย ต้นนี้กอนี้ห้าเดือน ค่ะ อืม ต่อมาก็จะมาแนะนำอ้อย อ้อยหวานกรอบ สายพันธุ์มอริชัส อ่าเนี่ยเพิ่งจะปลูกได้ไม่นาน นี่อ้อยดำมอริชัส เป็นอ้อยควัน เป็นอ้อยกินสด หมายถึงว่าเราปอกปอกแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ไปแช่เย็นแล้วก็กินอร่อยมาก กรอบหอม เนี่ย อันเนี้ย คนคนไทยก็ชอบกิน เพราะว่ามันอร่อยก็เลยเอามาปลูก เห็นเขาปลูกกันอร่อยดีก็เลยเอามาลองชิมแล้วก็กินเออมันอร่อยดีนะ อือเนี่ย แต่ว่าต้นเขาจะออกสีดำเข้ม เนี่ย สีดำมันจะเข้มเลย ถ้าถ้ามอริชัส จะมีอ้อยหวานหวานกรอบอีกพันหนึ่งที่ที่ว่า สีไม่เข้ม นี่จะให้ดู อันนี้คืออ้อยหวานกรอบอีกพันหนึ่งอีกสายพันหนึ่งอันรสชาตินี่ก็อร่อยหอมเหมือนกัน แต่แต่มอริชาจะจะอร่อยกว่า แต่อันนี้ก็อร่อยอีกอีกคนละแบบ เนี่ยค่ะ อ้อยดำมีสองแบบแต่ว่าแบบนี้แบบไม่ค่อยเข้มมาก แต่มอริชานี่เข้ม รสรสอ้อยดำมอริชาจะอร่อยกว่า จะพามาดู จะพามาดูความแตกต่างของอ้อย เนี่ยค่ะ อันนี้คืออ้อยสิงคโปร์มาดูความเหลืองของเขา อันนี้คือเขาแก่ตัวแล้วเขาจะเหลืองเข้ม นี่ค่ะ นี่คืออ้อยสิงคโปร์ เนี่ยเหลืองเข้ม นี่ค่ะ ปลูกใกล้ๆกันกับอ้อยสิงคโปร์เนี่ย อันนี้ อันนี้คืออ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะคะ เนี่ยคือดูความแตกต่างของเขา เนี่ยคือ นะคะ อันนี้เขาจะตัน เห็นไหมคะ เขาจะตัน นี่ ช่วงเขาจะยาว นี่ ต่อมาจะพามาดูอ้อยสิงคโปร์ ปลูกใกล้ๆกัน นี่ เห็นหรือยังคะความแตกต่างของเขา จะสีเหลืองแต่เหลืองนวล เหลืองอ่อน อันนี้ก็อ้อยอ้อยกอนี้ก็สิบเดือน เขาสูงเขาก็จะล้มลมพัด ก็จะล้มกัน เอ่อ การแตกกอก็ไม่ได้ต่างกันมาก อยู่ที่การเราดูแลนะคะ เนี่ย อันนี้คืออ้อยสิงคโปร์ เพื่อนๆท่านไหนสนใจพันธุ์อ้อยต้องการจะไปปลูกหน้าฝนนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามหนึ่ง ห้าสามสองศูนย์ บ้านภูทอง ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ทวนอีกครั้งนะคะ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามหนึ่ง ห้าสามสองศูนย์ จัดส่งทั่วประเทศค่ะ นะคะ ความแตกต่างของเขา เห็นไหมคะ อันโน้นคือสิงคโปร์ อันนี้คือสุพรรณห้าศูนย์ อ้อยคั้นน้ำสองสายพันธุ์ที่ ที่คนนิยม ปลูกแล้วก็ไปคั้นน้ำกัน ค่ะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาอัปเดต ต่างๆให้ฟังนะคะ ให้ดู สวัสดีค่ะ